สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในห้องเรียนออนไลน์ by ครูภาษิต วันนี้เราจะเรียนเรื่องความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุยกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียน ที่ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร มีเจดีย์องค์หนึ่ง ชาวบ้านเรียกว่าเจดีย์พระธาตุก่องข้าวน้อย มีลักษณะคล้ายกับก่องข้าวที่ชาวอีสานใช้ใส่ข้าวเหนียว เจดีย์นี้มีเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา และในวันนี้ ครูจะเปิดตำนานก่องข้าวน้อย ให้ทุกคนดูกันนะคะ
ทองเป็นชายหนุ่มนิสัยวู่วามเอาแต่ใจตนเอง วันหนึ่งเขาออกไปทำงานแต่เช้ามืด รออยู่จนสายไม่เห็นแม่นำข้าวมาส่ง ทำให้รู้สึกหงุดหงิด เพราะหิวจนแสบท้อง คอยชะเง้อมองหาก็ไม่มา ครั้นดวงตะวันลอยสูงเกือบจะตรงศีรษะ เห็นแม่ถือกล่องข้าวเดินกระย่องกระแย่งมาแต่ไกล ทองรีบลุกออกจากร่มไม้ตรงเข้าไปต่อว่าทันที
แม่มัวทำอะไรอยู่อ่ะ รู้หรือเปล่าว่าข้าหิวจนจะเป็นลมอยู่แล้ว
อย่าโกรธเลยลูก
แม่หยุดยืนหอบหายใจด้วยความเหนื่อยเนื่องจากเดินฝ่าเปลวแดดมาเป็นระยะทางไกล
แม่เป็นไข้ไม่ค่อยสบาย พอลุกไหวก็รีบหุงข้าว หุงปลา แล้วเอามาให้เอ็งนี่แหละ
และทำไมถึงเอาข้าวใส่กล่องใบเล็กนิดเดียวมาให้ข้า จะพอกินได้ยังไง
ถึงกล่องจะเล็ก แต่แม่ก็อัดข้าวมาแน่นนะลูก
พูดมากอยู่นั่นแหละ รีบส่งข้าวมาให้ข้าเร็วเข้า
ทองกระชากกล่องข้าวมาจากมือแม่จนแม่เสียหลักล้มลง แต่ชายหนุ่มก็ไม่สนใจใยดี รีบเปิดกล่องข้าวกินอย่างหิวโหย เมื่ออิ่มแล้วจึงรู้ว่าแม่พูดจริง เพราะข้าวในกล่องยังเหลืออยู่อีกมาก ทองเห็นแม่นอนนิ่งไม่เคลื่อนไหว รีบเข้าไปดู ปรากฏว่าหญิงชราล้มหัวฟาดพื้นสิ้นใจไปแล้ว ชายหนุ่มเริ่มสำนึกตัวว่าตนเองทำรุนแรงกับแม่ เข้าไปกอดศพร้องไห้ แต่แม่ของเขาก็ไม่มีวันฟื้นขึ้นมาได้อีกแล้ว ทองได้สร้างพระธาตุขึ้นองค์หนึ่ง ณ ที่นั้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลและใส่กระดูกของแม่ไว้ เนื่องจากลักษณะของพระธาตุคล้ายกล่องที่แม่ใส่ข้าวมาให้ ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าพระธาตุกล่องข้าวน้อย ซึ่งในปัจจุบันอยู่ในเขตจังหวัดยโสธร
นักเรียนรู้ไหมคะว่านิทานเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นี้มีทั้งความจริงและข้อเท็จจริงหรือเรื่องที่เสริมแต่งปะปนอยู่ด้วยกัน แล้วเราจะทราบได้อย่างไรล่ะคะว่าเรื่องใดเป็นความจริงเรื่องใดเป็นข้อเท็จจริง ความจริงหมายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงสามารถตรวจสอบพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงและมีอยู่จริง เช่นตำนานเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ที่ครูเล่าให้ฟัง สิ่งที่เป็นความจริงก็คือพระธาตุกล่องข้าวน้อยซึ่งเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนมีลักษณะเหมือนกล่องข้าวตั้งอยู่ในเขตวัดพระธาตุก่องข้าวน้อยจังหวัดยโสธรสร้างในพุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 25 สมัยอยุธยาตอนปลาย ส่วนข้อเท็จจริงก็คือคำอธิบายเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เสริมแต่งขึ้นเพื่อผลต่างๆเช่นเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ความน่ายำเกรงหรือความสนุกสนานที่เราจะต้องตรวจสอบเพื่อหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลต่อไป ส่วนข้อเท็จจริง คือเรื่องราวของพระธาตุก่องข้าวน้อยที่เล่าสืบต่อกันมาว่า ลูกมีความสำนึกผิดที่ได้กระทำรุนแรงต่อมารดาจนถึงแก่ความตาย จึงได้สร้างเจดีย์พระธาตุก่องข้าวน้อยแห่งนี้ขึ้น เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศล ขออโหสิกรรม และล้างบาปที่ตนกระทำมาตุฆาต คราวนี้นักเรียนเข้าใจถึงความแตกต่าง ระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงหรือยังคะ เข้าใจแล้วค่ะ
เพื่อทดสอบความเข้าใจของน้องๆ เรามาแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงให้ถูกต้อง ประวัติพระนางจามเทวี พระนางจามเทวีเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรหริภุญชัย ในตำนานจามเทวีวงศ์ได้บันทึกเรื่องราวของพระนางจามเทวีโดยสรุปได้ดังนี้ เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 มีพระฤาษีองค์หนึ่งได้ส่งสารมาถวายกษัตริย์ละโวเพื่ออัญเชิญพระธิดาชื่อจามเทวีซึ่งเป็นผู้ที่มีความสามารถขึ้นปกครองอาณาจักรหริภุญชัย เมื่อพระนางจามเทวีขึ้นปกครองเมืองแล้วทรงโปรดให้วางระเบียบการปกครองและเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยโปรดให้สร้างอารามวัดมหาวันและวัดกู่กุดหรือวัดจามเทวีในปัจจุบันเป็นต้น ส่งผลให้อาณาจักรหริภุญชัยมีความสงบร่มเย็นสืบต่อมาเรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะครับ ความจริงเป็นเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง สามารถพิสูจน์ตรวจสอบได้ว่าเป็นจริงหรือมีอยู่จริง เช่น ชุมชนบ้านเชียงที่มีผู้เคยอาศัยอยู่ในอดีต พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นใช้ ข้อเท็จจริงเป็นคำอธิบายเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นว่าทำไมเรื่องราวหรือเหตุการณ์นั้นจึงเกิดขึ้น เพราะอะไรคำอธิบายดังกล่าวอาจมีความเห็นแตกต่างกัน จึงต้องรวบรวมคำอธิบายเหล่านั้นเพื่อหาข้อสรุปความจริงที่เกิดขึ้น
หลังจากที่น้องๆรู้จักกับความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงกันไปแล้ว เรามาดูกันนะครับว่า จากประวัติพระนางจามเทวีที่กำหนดให้น้องๆบอกว่าอะไรคือความจริง และอะไรคือข้อเท็จจริง ประวัติพระนางจามเทวี พระนางจามเทวีเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรหริภุญชัย ในตำนานจามเทวีวงศ์ได้บันทึกเรื่องราวของพระนางจามเทวี โดยสรุปได้ดังนี้ เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 มีพระฤาษีองค์หนึ่งได้ส่งสารมาถวายกษัตริย์ละโว เพื่ออัญเชิญพระธิดาชื่อจามเทวี ซึ่งเป็นผู้ที่มีความสามารถขึ้นปกครองอาณาจักรหริภุญชัย เมื่อพระนางจามเทวีขึ้นปกครองเมืองแล้ว ทรงโปรดให้วางระเบียบการปกครอง และเผยแพร่พระพุทธศาสนา โดยโปรดให้สร้างอารามวัดมหาวัน และวัดกู่กุด หรือวัดจามเทวีในปัจจุบัน เป็นต้น ส่งผลให้อาณาจักรหริภุญชัย มีความสงบร่มเย็นสืบต่อมา
ความจริงสามารถพบได้จากประวัติพระนางจามเทวี คือ หลักฐานที่ปรากฏทางประวัติศาสตร์ เช่น พงศาวดารเมืองลำพูน โบราณสถานวัดกู่กุด ส่วนข้อเท็จจริง คือความสามารถในการปกครองอาณาจักรหริภุญชัย การวางระเบียบการปกครอง และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระนางจามเทวี นอกจากที่เราจะแยกความจริงกับข้อเท็จจริงในเรื่องต่างๆ ได้แล้ว เรายังสามารถนำการเปรียบเทียบความจริงกับข้อเท็จจริง มาช่วยในทางประวัติศาสตร์ได้อีกด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ข้อเท็จจริง เพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสนุกสนาน และความจริงก็เพื่อให้ได้ความเข้าใจ และเพื่อความสมเหตุสมผลครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเรียนในวันนี้ครูขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ